อ่าแล้วประเทศบอกผมหน่อยว่าให้ผมเรียกเขามาเรื่องอะไรดีเอ่ย
ต้นต้นเริ่มมาคุยเลยที่พี่เราฟังคุยเลย
ตัวตัวตัวไหนมาตีน้องผมตายอะครับ
มันท่านไหนมาตีน้องเขาหรือเปล่าครับแล้วประเทศหรือว่ายังไงหรือเชิญเล่าก่อนไหมฮะ
ใครรู้ขึ้นมาพูดดิ
ใครทราบเรื่อง
ใครตีอ่ะใครตีมันไม่ยากยากนะ
ใครไปตีเขา
ไอ้ไอ้พี่ไม้อ่ะเพราะว่าพี่ไม้อยู่แลนด์อ่ะไอ้พี่ไม้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ให้ถามเลยให้น้องก็รู้น้องเขาน่าจะ
กูไม่รู้เรื่องนะกูไม่รู้เรื่องนะ
ไม่รู้นะไม่มีใครรู้นะมันแต่งเรื่องหรือเปล่านะ
พวกผมอยู่ที่
ไม่รู้ครับพี่
หาตัวไม่เจอใช่ไหม
ไม่น่าไม่น่ามีครับ
ไอ้เติ้ลตัวไหนตีมึง
เอ้หัวกูตามมาครับเนี่ยผมดูก่อนนะ
เอาพี่นี่มาปะ
ไอพี่ว่าไงว่าไงครับพี่
ที่ทวิตชื่อเดอะบอสปานามาเลยนะครับ
อ๋อเอ็นดีมาพี่เอ็นดีมา
นี่มา
กดไม้ W แล้วอยู่ดีมันวิ่งมาผมไม่ตีมัน
เขาถามแล้วเขาถามอ่ะมึงไม่ตอบ
ไม่พูดอะไร
เข้าเมืองครับมึงเข้าเมืองมึงเข้าเมือง
เดี๋ยวเรียกมาเรียกมาใจเย็น
นั้นแล้วประเทศที่แจ้งผมสักครู่ว่าเราก็
เจอไหมเจอไหม
ทราบว่า
ทำไมเนี่ย
ทำไมเราถึงโดนแทงอะไรเงี้ยน่าน่าจะเรื่องนี้หรือเปล่าครับ
ไปกดผิดมาคุยได้
น่าจะมีคนไปตีเขามาหรือเปล่า
กำลังมานะครับพี่ตารอแป๊บนึง
โอเค
แต่ว่าไปตีโดนมันเหรอ
เห็นมาพูดกดผิดเปล่า
ตีที่ไหน
อะไรกดไม้ W อะไร
ตีเอาน้องผมตายเลยเนี่ย
ตีโดนที่ไหน
เอ็นดีมา
ตีโดนที่แลนด์นี่ผมกด W W ไปข้างหน้าที่หมายไปข้างหน้าแล้ว
คือเขามาที่แลนด์เหรอหรืออะไร
ที่แลนด์ที่แลนด์แต่ไม่ได้ตั๋วนะตอนนั้น
ก็นั่นแหละ
ผมชุบไปแล้วนะ
ตีผิดเหรอหรืออะไร
มาพูดมาพูด
อธิบายให้พี่ฟังหน่อย
ตีพี่พี่ผมตี W ไปข้างหน้าแล้วเขาวิ่งมาข้างหลังผมผมก็ไม่เห็นจอผมแล้วเขาก็วิ่งมาพอดีโดนไม้งัดหัวขึ้นพอดีเลย
พูดมาแล้วไม่เป็นไรอ่ะ
ขอโทษยัง
แล้วขอโทษไปแล้ว
แล้วให้ก่อเอดีไหม
ให้ชุบไปอ่ะชุบไปแต่ไม่ได้ให้ก่อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอน้องมันมาพูด
เรียไว้ใช่ป่ะนี่มา
โทษไปแล้วฮะ
รู้ว่าเรียไว้ป่ะ
ว่าเลยไว้ผมตีเล่นตีล้มไม่เฉย
ไม่ไม่เอาจริงๆแล้วกูกูไม่ต้องคุยอะไรเยอะนะจะกระทืบกระทืบแบบเป็นเป็นเฮียต้องไปยอมเหมือนคุยแม่งวะ
ไปตามสวยเราพี่ตรงนี้แหละ
นี่เลยพี่แล้วลงเลยครับปืนซัดแม่งเลย
กูคุยไปแล้วจะเอาอะไรอ่ะกูจะเอาอะไรจากมันอ่ะพี่ตาครับเหมือนเหมือนจะเป็นว่าน้องผมมันเขาเรียกอะไรพลาดครับ แต่ว่าแต่ก็ชุบเลยแล้วก็ขอโทษเลยครับ
อืมเขาเขาตีพลาดไปโดนแล้วก็ชุบเลยแล้วก็ขอโทษเลย แต่ผมคนไหนโดนโดนนะครับ โดนอ่ะ
ผมครับผม
แล้วเราติดใจเอาความหรือเปล่าหรือว่าตอนเขาขอโทษเรา
ตีเลยดีกว่ามาครับเพราะเห็นพี่ตั้มก็สวยแล้วไม่ต้องคุยอะไรเยอะแล้วครับ
อ๋อ มาสวนกันมาแล้วใช่ไหม
ใครสวน
เออจริงนะกูอยากกระทืบกูอยากเอาปืนกด
ก็ต้องเป็นคืนนี้ไม่ได้นะครับได้ได้ก็คือได้ตอนเย็นนะไม่ใช่ไม่ใช่ตีหนึ่งตีสองตีกันไม่ได้นะฮะ
เอ้เนี่ยมาที่ที่ตีคือแลนที่แลนไหนอะ
เอาพี่แลนเราผมตีล้มอยู่แลนเรา
อยู่ๆเขามาทำอะไรแลนแลนเราเหรอ
อุ้ย
พี่เขามาเดินไปทั่วเลยพี่
เฮ้ยแลนนี่มันชิงยังวะมันมีเจ้าของเอาวะ
ไม่มีนะ
เออกูว่ามันไม่น่ามีนะ
ผมไปดูหลุมศพไปเฉยว่าจะนอนหลุมไหนดี
กูว่ามันไม่มีเจ้าของแล้วแลน
ได้มึงจัดหลุมศพให้มันเลยพี่มึงจัดหลุมศพให้มันเลยหลุมสุดท้ายอ่ะ
นี่มายังนี่
พี่อยากอยากอยากมีเทอร์โบเข้าวอลตำรวจหน่อยเดี๋ยวมีมีตำรวจอยู่ไหมคนลิงอะ
ที่กำลังไป
มีมีผบหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ป่ะหรือใครใครตัดสินใจได้
เดี๋ยวประสานงานให้
ไอ้ปกติแล้วนะมันไม่มีใครหน้ามาอยู่แล้วไง
ผมก็ไปตลอดนะเผื่อพี่ตั้มลืม
มันมาคู่
เอาแล้วสุดท้ายคือมันมันสวนกันไปแล้วล่ะแต่ว่าที่ผมเมื่อกี้ให้ประสานงานตำรวจเพราะว่า ผมรู้สึกว่าสามทุ่มจะเล่นไม่ได้มันเต็มแต่ผมขอปรึกษาตำรวจนิดนึง หมอด้วยโคลินหมอด้วยหมอด้วยบอกท็อปหมอด้วยโคลิน
แต่ไม่ได้สวนนะพี่ตามพวกผม
เขาไหวไหม หมอด้วยนะหมอด้วยนะ
โอเค
กูเข้าใจว่าไม่ได้สวนแล้วมึงจะเอายังไงมึงพูดกูเลย
ปล่อยให้วันนี้มันไปปล่อย
ไม่ทำทำไมได้ได้บอกได้นะตอนนี้ความเข้าใจพี่ว่าสวนนะก็เลย
วันที่สามสิบ
เราปฏิเสธได้นะครับ
เออเพื่อน
เดี๋ยวว่าพี่ฟังความเขาฟังเดียว
ได้เพื่อน
ตีผ้าเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เล่นแน่นอนไอ้เหี้ยไม่ได้กลัวเลยตอนนี้ไอ้สัตว์
ไม่เกินล้านไม่เกินล้านหรอก
กูดิว่ามึงมึงไม่พร้อมตรงไหน
ครับผม
เพื่อนไม่อยู่
ไม่ไม่อยู่ถูกใครใครไม่อยู่บ้างนะ
เออไม่อยู่อ่ะเอา
หมอไปทำอะไรครับ
ไอมอนไอมอนตีได้
พอแล้ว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 
ไปอยู่ที่บ้าน
ใช่ไหมละ
ได้ไม่ไม่ได้สวนก็บอกได้นะครับแต่ไม่ได้หรือว่าสวนหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ก็ก็ได้นะผมเดี๋ยวหาว่าผมไม่ไม่ฟังเราไง
ไอ้บอสตรงที่แลนด์อะบอสผมมาพูดเลย
ผมไม่รู้
ว่ามันสวนหรือไม่สวน
ว่าเพื่อนสวนไหม
ไม่ชัวร์อ่ะทีนี้ผมถามเต็มโคนหน่อยมีภาพว่าเขาสวนไหมครับชัดเจนดีง่ายดีเอาไหม
ทำไอ้จัดมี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 ภาพตอนเขาสวนไหม ส่งห้องส่งหลักฐาน
เพราะเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธหรอกแต่เขาก็ไม่ชัวร์ว่าเขามีคนสวนหรออะไรเงี้ยประมาณนั้นมากกว่า หรือผมรบรบกวนทวิตเลยก็ได้นะฮะจะได้เห็นหมด
ทวิตเลยก็ได้นะจัด
มาพี่ได้สวนไหมนะ พี่มีคลิปไม่ได้สวนไหม
ไม่
มันน่าจะมีนะน่าจะ
สามทุ่มนะ
ก็ต้องมีสิ
แต่ว่า
เอออ่ะอยู่วัน
โอเคพี่
ไม่ได้สวน
ขาดใครบ้างอ่ะเว้นไปก่อนได้ปะ
เลย
ไม่ ไม่ได้สวนจำไม่ได้จริงๆไอ้แค่โดนปืนกดกดอย่างเดียวเลยไม่ได้เดินเลย
ใครไม่อยู่บ้างอ่ะบอกกูหน่อยดิ
โดนปืนกดยับเลย
ใครใครไม่อยู่บ้าง
อยากอยากได้แบบไหนคุยให้เลยเพื่อนแล้วแต่มึงเลยเพื่อน
โจบอกมา
โจกลับบ้านนะพวกนั้น
โจวันไหนนะวันหนึ่งใช่ปะ
ไม่ไม่รู้ว่าถ้ากลับเช้าทัน
รูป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 ไม่ทวิตนะพี่ตา
พี่ตั้มหมอ ยิงมันหรอ
แรกที่
ถือปืนยิงอยู่
ก็ถามพี่ไงพี่ได้สวนไหมล่ะ
ไอ้บอสพี่พี่ก็เพิ่งนึกออกพอพี่เพิ่งโดนตีเมื่อกี้ไง
เออจ่ายเลยจ่ายเลยไม่รู้ว่าจ่ายยังไงก็จ่าย
อันนี้คือที่ไหนวะเนี่ย
เอหน้าอะไรวะ หน้าอะไรวะหน้าอะไรนะหน้าหน้าวอลเขาหน้าวอลโซน
มันเป็นช็อตขับไล่เหรอครับช็อตช็อตขับไล่เหรอ โอเคโอเคโอเคเห็นแล้วล่ะเห็นแล้วล่ะเห็นแล้วล่ะ
ในรูปเรายิงเหรอ
ต้องต้องถามทางตั้มอ่ะตั้มตอนนี้เห็นยังไงบ้างหรือปรึกษากันก่อนไหมฮะ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินหรือไม่ได้ดูอะไรเลยนะ แต่ว่ามันก็มีหลายเรื่องมีของเราก็มี protect ด้วยอะไรเงี้ยถ้าเขาไปแทงเราก็เขาก็โดนโดนถ้าเขาไปเปิดอะนะ แต่นี่อยากรู้ว่าในมุมในมุมตั้มคิดเห็นยังไง หรือว่าจะยังไงเผื่อมันจะไม่ไม่ต้องต่อความยาวไง
โอ้พี่ตามจ่ายเลยจ่ายเลย
ยังไม่พร้อม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค แต่ถ้าพี่พิสูจน์ได้ว่าเราสวนเนี่ย เราก็ต้องก็ต้องตามสภาพนะครับ อันนี้เข้าใจใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
ทีนี้สเต็ปโหดครับรูปภาพเล็งปืน
ใครมีรูปชัดกว่านี้เอาเอาเอาให้กูหน่อยนะ
มีมีของ
แล้วก็
โดนยิงอยู่
แล้วก็ผมไม่เห็นว่ายิงใช่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องแสดงให้ผมเห็นว่าเรายิงหรือว่าอาจจะเขามีเขามี protect นะ เราจะส่งเราจะส่งวิดีโอเป็นไอเป็นวิดีโอก็ได้นะในห้องส่งหลักฐาน ตอนนี้เห็นเล็งปืนนะครับ แต่ว่าเราเราไม่เห็นว่ากระสุนยิงหรือไม่ยิง
มันมันล้มนะครับพี่นะ
ลงไหมลงผมผมพยายามดูอยู่บอกบอกผมก็ได้นะ
คน คนขวาคนคนขวาล้ม
พี่พี่ตาครับคุยเรื่องตีเลยก็ได้ครับ ว่าสามทุ่มหรือห้าทุ่มได้
อ่านั้นง่ายดี
ได้ครับ
สามทุ่มมีแล้วสี่คู่แต่เมื่อกี้ประสานกับหมอแล้วหมอบอกไหว เพิ่มได้ แต่ใจอยากให้เป็นห้าทุ่มแต่อยู่ที่พวกเราครับอยากเล่นสามทุ่มหรือห้าทุ่มผมถามดับเบิลเฮดดีกว่าถามดับเบิลเฮดดับเบิลเฮดเล่นกี่โมง
เอาเป็นห้าทุ่มก็ได้ครับ
ห้าห้าทุ่มได้ไหมฮะแต่ผมมันจะได้สามทุ่มได้นะต้องบอกดับเบิลเฮดก่อนสามทุ่มได้นะ
สามดีกว่าครับ
เอาสามไหมเอาสามไหม
ผมเลือกห้าครับ
สามดีกว่า
เลือกห้าโอเค
มันมันมันไกลเกินครับห้า
คนไม่พอ
เพราะเรื่องมันก็เกิดตรงนี้มันอีกมันอีกหลายชั่วโมงเกินผมอยากตื่นมาแล้วผมแบบลั่นเลยอะ
ถ้าไม่นั้นก็ไม่ต้องเล่นหรอกพี่จ่ายเพราะว่า
คนไม่พอไม่ใช่ไม่ติดอะไรเลย คนไม่พอเดียว
แย่ละสิ
มันไม่มีหรอก
ไม่มี
ต้องต้อง
ดับเบิลเฮดอยากเล่น
ห้าทุ่มมันผมว่ามัน
กูถาม
ดับเบิลเฮดอยากเล่นเท่าไหร่
ห้าทุ่มครับพี่ตา
ไม่อยากอยากเล่นอยากเล่นกี่กี่เดิมฟัดเดิมพันเดิมพัน
ไปเหรอ ห้าห้าไฟครับ
ห้าไฟเท่าไหร่ดีครับ
ห้าห้า M ได้ครับ
ห้าไฟห้า M
อันได้ผมตามนั้นให้พี่ตั้มเลยครับแต่สามทุ่มครับ
ไม่ครับอันนี้ผมไอเรื่องไฟเรื่องอะไรไม่ติดอยู่แล้วครับ
ครับ เอาเปลี่ยนสีสูทไปด้วยเลยไหมครับ ว่า <laughs> เหมือน
อันนี้ต้องตกลงกันเอง อันนี้ต้องตกลงกันเอง ไอ้เทอร์โบไงดีวะเรื่องเวลา
เป็นเรื่องเนี่ย
เรื่องเรื่องสีได้ได้ครับ ใครแพ้ก็เปลี่ยนไปได้เลยครับ
ได้ครับ
เงี้ยพี่
รอตำรวจมายัง
อยู่ไหน
พักค่ะทุกคน หนูออก
คือต้องบอกทางตั้มอย่างเงี้ย ถ้าถ้าถ้าตำรวจตรงเนี้ยนะ ถ้าตำรวจเขาโอเค มันมันต้องได้เป็นสามทุ่มจริงๆก็คือสามชั่วโมง
ได้ครับพี่ตาได้ได้
แต่ว่าเรื่องจำนวนเงินอ่ะผมผมอนุญาตให้เราลดลดได้อีกนะ หรือเราอยากเล่นเท่านี้จริงๆเหรอ
ไม่เป็นไรครับพี่ตาผมพูดไปแล้วนะครับ
ก็คือเราจะไม่ได้เลือกอะไรเลยเราโอเคใช่ไหม
ก็ห้าไฟห้า M แล้วก็
ห้าไปห้า M แล้วก็เวลาตามเขาเลยนะงั้นเดี๋ยวผมขอรอคำตอบตำรวจเดี๋ยวตำรวจมายังเทอร์โบ
ได้ครับ
อ่าเนี่ยอยู่นี่
เออไหวไหมฮะพรุ่งนี้มีกี่คู่แล้วนะเทอร์โบสามทุ่ม
สามทุ่มน่าจะมีสามสี่คู่
มี สี่คู่แล้วคู่นี้จะใส่เป็นคู่ที่ห้าตำรวจพอพอไหวไหมฮะ
ได้ครับได้ได้
ตำรวจตำรวจบอกได้ โอเคละชัดเจนหมอได้ตำรวจได้ครับ ก็ต้องเป็นสามสามทุ่มห้าไฟห้า M ใช่ไหมครับได้ไหมเอาตามนั้นจริงๆนะ
ได้ครับพี่ตาได้
อ่าโอเคไงดีก็ แต่เรื่องเรื่องสีถ้าตกลงกันไม่ได้ต้องเล่นหลังจากเขาเรียกว่าอะไรเล่นใหม่นะครับแต่ผมเข้าใจความหมายผมไหม
ตกลง
เล่นเล่นเล่นไปเลยไม่ได้เหรอครับพี่ตา
แต่แล้วแต่เราถ้าตกลงกันได้ก็ตามสบายเลยครับ
เล่นเล่นเล่นไปเลยก็ได้ครับพี่ตา
เล่นไปเลยทีนี้มันเป็นสัญญาใจกัน แต่ว่าสภารับทราบเป็นพยานมันจะไม่เสียค่าชิงค่าอะไรเลย ก็คือพวกผมไม่ได้รับรู้เหมือนคุยคุยกันเองอะว่าเล่นกันใครแพ้เปลี่ยนประมาณนั้นนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเดี๋ยวสภาจะรับเป็นพยานให้อย่างนี้ได้ไหมเทอร์โบหรือเขาต้องเสียค่าชิงด้วยไหม
ได้ครับพี่แต่ว่าถ้าเกิดทำเหตุที่จะไม่เปลี่ยนก็ได้
อ๋อจะเหลี่ยมได้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่า
เอาไงอ่ะ
มันก็เขาก็ยื่นต่อได้
จะจะแต่ถ้าเกิดเขาไม่เปลี่ยนเราก็เราเราก็จะยื่นข้อหาเขาไม่เปลี่ยนอะไรอย่างงี้ก็ผิดสัญญาเลยก็ได้อีกนะแต่
ใช่
ทำไมไหม
เรื่องโปรเทคก็ถือว่า
ผมว่าคุยคุยแล้วไม่ไม่น่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยใครแพ้เปลี่ยนแล้วก็ต้องเสียค่าเปลี่ยนอะไรปกติสภาไม่ได้ช่วยเลยสักบาทเพราะสภาไม่ได้เก็บค่าชิงค่าอะไรมาเลยนะครับแล้วก็เป็นสัญญาใจระหว่างทั้งสองแก๊งจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนตรงนี้อยู่ที่พวกคุณแล้วและสภาก็ไม่สามารถทำอะไรได้แต่ถามว่าสมมุติว่าฝ่ายที่แพ้ไม่เปลี่ยน ก็ถือว่าบิดเบือนสัญญามันก็ตีต่อได้ครับได้แค่นั้นเองจริงๆแต่เขาจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอันนี้สภายุ่งไม่ได้เลยเพราะเราตกลงใจกันเองนะ มาอันนี้เอาเบอร์ไหมฮะเทอร์โบครับ
ขอเบอร์ฟังรับคนครับ
สามแปดแปด
อันนี้อันนี้ดัมเบลประสงค์จะเป็นสีด้วยเลยใช่ไหมครับ
อะไรนะครับพี่ตา
จะประสงค์จะเป็นสีด้วยเลยจริง ๆ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าสเต็ปโหดชัวร์ๆใช่ไหมอันนี้คุยก่อนอ่าโอเคงั้นงั้นเราตกลงกันแล้วนะอันนี้
ดัมเบลเบอร์อะไรครับ
หกศูนย์เก้าเก้าครับในวันเหตุ
โอเคเรียบร้อยครับ
ห้าไฟห้า เอ็ม เล่นเวลาสามทุ่มพรุ่งนี้จะมีสามทุ่มทั้งหมดห้าคู่
อันนี้ยังไม่มีปืนใช่ไหมครับ
ยังไม่มีครับต้องวันที่หนึ่งเท่าขึ้นไปเท่านั้นถึงจะมีปืนแล้วก็ สถานที่มันอาจจะเบียดเสียดหน่อยนะว่าไงครับท็อป
เรื่องสีชุดพี่
เรื่องสีชุดจะใส่กันยังไงดีฮะเต็มโหด นะประเทศ
ผมก็
เกงไหมเกงไหมหรือว่าไงหรือฮูดเต็มโหดฮูดไหวป่ะฮูดไม่มันก็ไม่มีลาย หรืออยากจะแยกกันเองแล้วแต่พวกผมเลย หรือจะแยกที่สีกางเกงเบื้องต้น
เขาเป็นลูกศิษย์ผมมาดิครับผมก็ใส่
เราแม่สีนะเราใส่สูตรไปเลย
ไอตอนตีกันนี่มีแม่มีลูกด้วยเหรอครับ
ไม่รู้หรอกครับก็ตอนนั้นก็คานมาขอผมก็ไม่รู้หรอกใครแม่ใครลูก
อ่ะตรงนี้เราต้องตกลงกันนะแต่ถ้าเราถ้าเราไม่ตกลงผมจะปล่อยฟรีแล้วความสับสนเกิดขึ้น
ไม่ไม่ผมว่าไม่ต้องตัดสินใจดีกว่าอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยครับแต่ว่าน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าใครแม่ใครลูกเพราะว่า ตอนที่คานมาขอ
ผมเดาผมเดาว่าน่าจะแยกแยกกันได้อยู่แยกกันได้อยู่นะครับมะเขือรบกวน นะฮะ
ได้ครับ
แล้วก็ตอนนี้เพราะว่าที่บอกไดมอนด์เฮดมีมีลวดลายเนาะก็น่าจะแยกด้วยสายตาได้ หรืออยู่ที่อยู่ที่พวกเราตกลงกันเองเช่นเราอยากจำกันได้เอง
ให้วงใหญ่เลย
เกงสีนี้สีนี้แล้วคุณไปเตรียมกันเราเองละกันเมื่อมันตกลงกันไม่ได้ มาสภามีเบอร์หมดแล้วเนาะสภา
มีหมดแล้ว
ครับไฟแรกสภานัดให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวย้ำสภาไว้ก่อนผมเผื่อผมไม่ทันมาไม่ทันคู่นี้ให้เลือกสถานที่ก่อนคู่อื่นนะท็อป เข้าใจความหมายไหมเดี๋ยวที่เดี๋ยวที่อื่นมันเต็มหมดแล้วเดี๋ยวคู่นี้ไปอยู่ใน section เยอะๆอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าให้คู่นี้เลือกก่อนนะ โอเคงั้นตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วแยกย้ายได้เลยระหว่างนี้ไม่มีบัฟไม่มีอะไรนะครับจะมีผลกับ fight การเดิมพันรวมถึง โดนอาจจะมีปรับแต้มหรือหักคะแนนนะฮะตรงนี้แยกย้ายได้เลยครับรวมถึงทวิตด้วยนะสเต็ปโหด อ่า อ๋อโอเคมันเป็นเขาไปตีเราก่อนเนาะโอเคครับตรงนี้งั้นก็น่าจะทราบเหตุแล้วต้นสายปลายเหตุยังไงก็แยกย้ายได้เลยเชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณครับพี่ตา
ครับ
สัตว์คนสัตว์ไอ้ขี้อะคุย
เชิญ
อันนี้ลั่นได้ไหมนี่นอกสภาเนี่ยอันนี้ลั่นได้ไหมนี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้